แม้ว่าล่าสุดนะครับในการเล่น Play-off เอ ซี แอล ครับ เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยบุรีรัมย์จะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้ครับ แต่ต้องยอมรับครับว่าบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในทีมที่สร้างผลงานบนเวที เอ ซี แอล ได้ดีที่สุดทีมหนึ่งของประเทศไทยครับ ซึ่งผลงานที่มันโดดเด่นชัดที่สุดก็คือการเคยไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ทำไมครับบุรีรัมย์เนี่ยถึงกลายเป็นสโมสรจากไทยที่ไปได้ไกลที่สุด บนเวที เอ ซี แอล
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับกับช่องของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับกำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนชอบคอนเทนต์ในช่องของเรานะครับ วันนี้เป็นเรื่องของฟุตบอลไทยกันหน่อยครับ แม้ว่าล่าสุดนะครับในการเล่น Play-off เอ ซี แอล ครับ เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยบุรีรัมย์จะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้ครับ แต่ต้องยอมรับครับว่าบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในทีมที่สร้างผลงานบนเวที เอ ซี แอล ได้ดีที่สุดทีมหนึ่งของประเทศไทยครับ ซึ่งผลงานที่มันโดดเด่นชัดที่สุดก็คือการเคยไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ วันนี้ลองมาวิเคราะห์กันหน่อยครับ ค้นหาคำตอบครับว่าทำไมครับบุรีรัมย์เนี่ยถึงกลายเป็นสโมสรจากไทยที่ไปได้ไกลที่สุด บนเวที เอ ซี แอล น่าสนใจมากๆครับ เผื่อจะเป็นแนวทางหรือว่าตัวอย่าง ของสโมสรอื่นๆได้ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับอาจจะต้องพูดถึงตัวสโมสรแห่งนี้ก่อนครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าความโดดเด่นของบุรีรัมย์ความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยนะฮะมันอาจจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ ซึ่งโดยเฉพาะฝั่งของที่ไม่ชอบเนี่ยนะฮะมันอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจก็ได้ครับ ความมั่นใจของทีมทีมนี้ โดยเฉพาะ ประธานสโมสรเนี่ยคุณเนวินชิดชอบ อันนี้ก็ต้องยอมรับ เพราะคุณเนวินเนี่ยนะฮะเข้ามา สร้างทีมทีมนี้ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้วก็ประกาศกร้าวเลยครับปึ้ง สโมสรแห่งนี้จะกลายเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และจะทำให้บุรีรัมย์เนี่ยกลายเป็นทีมระดับท็อป สิบ ของทวีปเอเชียให้ได้ เอาแค่คำโปรยหัวตรงนี้นะครับ ทุกคนก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กเลยครับว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ แล้วยิ่งถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย โอ้โหมันยิ่งไกลไกลเกินความจริงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นคำพูดที่มักจะถูกเอามาแบบพูดแซะกระแนะกระแหนครับว่าโอ้โหเวอร์โอเวอร์เกินไป อะไรนู่นนี่นั่นต่างๆแต่ระยะเวลา มันสามารถให้คำตอบได้ครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะบุรีรัมย์ก็เดินทางตามเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนครับเริ่มมีการลงทุนเรื่องต่างๆมากมายครับเพื่อยกระดับทีมให้ก้าวหน้าตามแผนงานไม่ใช่แค่เรื่องของแผนการเล่นนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการซื้อตัวนักเตะครับแต่มันหมายถึงการยกระดับนักเตะที่มีอยู่เนี่ยให้เก่งขึ้นด้วยครับซึ่งพื้นฐานของมันก็คือเรื่องของสภาพร่างกาย เรื่องของความฟิตนี่แหละครับเส้นบางๆที่มันแยกระหว่างสโมสรไทยกับสโมสรระดับเอเชียนะฮะหนึ่งเรื่องสำคัญคือเรื่องของความฟิตนี่แหละครับเอาแค่ง่ายๆครับในขณะที่นักเตะของสโมสรญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะอาจจะมีค่าเฉลี่ยในการวิ่งเนี่ย สิบถึงสิบสอง กิโลเมตรต่อเกมนักเตะบ้านเราเนี่ยอาจจะเตะอยู่สัก แปดถึงเก้า กิโลเมตรต่อเกมตัวเลขไม่ห่างครับแต่ รายละเอียด ในแต่ละเกมเนี่ยมันแตกต่างกัน ห่างกันแค่ค่าเฉลี่ยหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยก็สามารถเป็นตัวแปรสำคัญได้ครับเพราะสิ่งที่เราเห็นก็คือเวลาทีมจากประเทศไทยของเราไปแข่งในทวีปเอเชียนะครับ มักจะโอ้โห งงเป็นไก่ตาแตกเลยครับไล่ไม่จนหาบอลไม่เจอ ตรงจุดนี้แหละครับบุรีรัมย์จึงเริ่มแก้ปัญหาด้วยการใช้อุปกรณ์ครับซึ่งเรียกกันว่า จี พี เอส Tracker ครับมันคืออะไร มันก็คือไอ้เสื้อคล้ายๆเสื้อกล้ามเล็กๆครับ crop top ขึ้นมาครับสีดำๆนั่นแหละครับแล้วมันก็จะมีตัววัดอยู่ข้างหลังครับแปะเอาไว้ไอ้ตัววัดตรงนี้แหละครับมันจะบ่งบอกทุกสิ่งอย่างโดยเฉพาะสมรรถนะของนักเตะครับและตัวเลขออกมาเนี่ยแบบเป็นรูปธรรมเลยนะครับวัดปริมาณการเต้นของหัวใจว่าฟิตพอหรือเปล่านอกจากนี้ยังใช้ติดตามการวิ่งด้วยครับแล้วก็สามารถเอาไปประมวลผลในคอมพิวเตอร์ได้เลยครับว่า แต่ละคนเนี่ยวิ่งในสนามยังไงบ้างระยะทางเท่าไหร่เมื่อได้ตัวเลขของการวิ่งมานะครับประกอบกับโปรแกรมอื่นๆมันก็จะสามารถวิเคราะห์ได้เลยครับว่าการเล่นของแต่ละคนมีการวิ่งเป็นอย่างไรบ้างใครหลุดจากตำแหน่งใครอยู่ในโซนอันตรายใครอยู่ในพื้นที่ที่วางแผนตามระบบของตัวเองแล้วไอ้ข้อมูลตรงนี้แหละครับมันก็ทำให้สตาฟโค้ชเอาไปปรับปรุงได้เตรียมแผนในการฝึกซ้อมให้นักเตะมากขึ้นซึ่งเจ้า จี พี เอส Tracker เนี่ยเอาจริงเนี่ยราคาไม่ใช่น้อยๆนะครับหนึ่งตัวเนี่ยเกือบเกือบครึ่งแสนนะครับเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยนะฮะแล้วคิดดูว่าในทีมมีกี่คน ยี่สิบห้า สามสิบ คนแล้วแต่ครับ บุรีรัมย์ตั้งเป้าหมายแบบเป็นรูปธรรมแบบนี้เลยครับ ค่าเฉลี่ยในการเคลื่อนที่ของนักเตะในทีมเนี่ยต้องขยับไปแตะ สิบ กิโลเมตรต่อเกมให้ได้และการส่งบอลเฉลี่ยอย่างน้อยต้องมี หกร้อย ครั้งต่อเกมครับเขาวางเป้าหมายแบบนั้นเลยเพราะเชื่อว่าถ้าสามารถพัฒนาตรงนี้ได้ครับจะทำให้ต่อสู้กับทีมระดับท็อปของ เอ เอฟ ซี ได้ซึ่งจากช่วงแรกๆนะครับไอ้ค่าเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับวิ่ง แปดถึงเก้า กิโลเมตรต่อเกมส่วนการส่งบอลเนี่ยนะฮะ ตลอดทั้งเกมเฉลี่ยออกมาอยู่ที่แค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครั้งต่อเกม ซึ่งมันไม่มากพอครับ ความฟิตและความเข้าใจแท็กติก คือสิ่งสำคัญครับที่บุรีรัมย์ใช้ยกระดับนักเตะไทยของพวกเขา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านักเตะดาวรุ่งที่ผ่านการฝึกฝนและการใช้วิทยาศาสตร์ทางการกีฬาของสโมสรเนี่ยมักจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ และพอทุกอย่างมันเริ่มเติบโตขึ้นครับ เราก็จะเห็นนะฮะว่าบุรีรัมย์เป็นหนึ่งในทีมที่ต่อสู้กับสโมสรชื่อดังในเวที เอ ซี แอล เนี่ยได้อย่างใกล้เคียงมากขึ้นครับ ไม่มีแบบแพ้หลุดลุ่ยหรือทรงสู้ไม่ได้อะไรอย่างนั้น แล้วยิ่งปีไหนที่เข้าฝักนะฮะ บางทีก็ซัดทีมดังๆเนี่ยเป๋ไปเป๋มาเหมือนกัน เอาแบบตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับ ใน เอ เอฟ ซี Champions League ปี สองพันสิบสาม ครับ ที่พวกเขาผ่านไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายได้ นักเตะไทยหลายคนเนี่ย top form มากครับ ศิวรักษ์เทศสูงเนิน ธีราทร บุญมาทัน ประทุมชูทอง จักรพันธ์แก้วพรหม สุชาวนุชนุ่ม อนาวินจูจีน สุริสุขะ หรือจิรวัฒน์มัคครม ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเหล่านี้แหละครับ ถูกพัฒนาขึ้นจากการฝึกซ้อม อย่างมุ่งมั่น นอกจากดันคุณภาพนักเตะไทยให้ดีขึ้นแล้ว เมื่อเจอกับเกมที่ใหญ่ขึ้นเกมในระดับทวีปนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่บุรีรัมย์เน้นมาโดยตลอดก็คือการซื้ออย่างมีคุณภาพครับ เพราะเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโควต้านักเตะต่างชาติ สาม คนบวกหนึ่งเอเชียเนี่ยนะครับ มันถือว่าเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญครับ สู่ความสำเร็จ ถ้ากล้าเลือกกล้าทุ่ม กล้าให้ถูกคนนะครับ มันจะสร้างความแตกต่างอย่างคุ้มค่าเลย ถ้าเรามองย้อนกลับไปครับ นักเตะต่างชาติของบุรีรัมย์เนี่ย โอ้โห อยู่ในระดับ top class ทั้งนั้นครับ และกลายเป็นกลุ่มก้อนที่ประสบความสำเร็จ พูดได้แบบนั้นเลยครับ นับตั้งแต่ในยุคแบบยุคดั้งเดิมเลยนะฮะ อย่างแฟรงค์โอองซ่าหรือแฟรงค์อาเชียมปง โอ้โห นั้นยุคแบบเริ่มต้นเลยครับ ไล่มาเนี่ยนะฮะ ในยุคที่ เป็นกลุ่มนักเตะจากสเปนครับ คาเมโล กอนซาเลส ออสมา อิบันเยส ฮาเวียร์ ปาตินโย หรือในยุคของ นักเตะอเมริกาใต้บ้างครับ อย่างสองแข้งบราซิล อย่างเดียโก้ ลุยซานโต กิเบโต มาเชนา แล้วก็มีแนวรับอย่างอันเดส ตุนเยส นอกจากกลุ่มนักเตะต่างชาติแล้วนะครับ กลุ่มนักเตะเอเชียที่บุรีรัมย์เลือกเข้ามาเนี่ย ก็มักจะประสบความสำเร็จครับ ทั้งไคฮิราโนะ โกซุนกี ยูจุนซู ทุกคนที่กล่าวมาครับ ไม่ได้โดดเด่นเฉพาะในเกมไทยลีกนะครับ แต่พอยกระดับไปเล่นใน เอ เอฟ ซี ก็ถือว่า ใช้ประสบการณ์ ใช้ทักษะใช้ความเข้าใจ ช่วยตัดสินเกมให้กับบุรีรัมย์มาหลายครั้ง ซึ่งถ้ายกตัวอย่างก็อ่ะในปี สองพันสิบสาม นั่นแหละครับ ที่พวกเขาผ่านไปถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย แข้งต่างชาติที่ยิงประตูได้เนี่ยมักจะเป็นประตูสำคัญสำคัญเสมอครับ แม้กระทั่งอย่างกองหลังนะครับ อย่างออสมา อิบันเยส ที่ยิงใส่เวกันตะเซนไดครับ ได้ถึง สอง นัดนะครับ ทั้งเหย้าทั้งเยือน ตีตั๋วเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ หรือในปี สองพันสิบห้า ครับ เดียโก้จับคู่กับมาเชนา ปีนั้นเนี่ยนะฮะ บุรีรัมย์เก็บได้ สิบ คะแนนจากรอบแบ่งกลุ่มครับ แม้ว่าจะไม่ได้ผ่านสู่รอบน็อกเอาท์นะครับ เพราะว่า head to head เนี่ยเป็นรองกัมบะโอซาก้า แต่สองแนวรุกก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับแนวรับอย่างอันเดสตุนเยส สู้ทั้งกัมบะ สู้ทั้งซองนำได้อย่าง สูสีเลยครับนอกจากจะมีหมากในกระดานที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับทั้งการพัฒนาของนักเตะท้องถิ่นแล้วก็การเลือกซื้อนักเตะต่างชาติที่มีคุณภาพอีกสิ่งหนึ่งที่บุรีรัมย์ทำมาโดยตลอดครับก็คือการหาเฮดโค้ชต่างชาติที่มีประสบการณ์และเชี่ยวชาญในเรื่องของแท็กติกครับถ้าเราไล่เรียงกันมาครับอาจจะมีโค้ชแท็กคนเดียวครับอรรถพลบุษปาคมครับเป็นโค้ชไทยเพียงคนเดียวส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับไล่เรียงมาอเล็กซานเดร์กามาอัฟชินกอตบิโบซิดาบันโดวิชรันโกโปโปวิชอาริฮันโดเมเนเตสและล่าสุดอย่างมาซาตดะอิชิอิครับแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการแตกต่างออกไปครับแต่ถ้าพอไปเล่นใน เอ ซี แอล เมื่อไหร่แนวทางเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจนครับนั่นคือเน้นความแน่นอนเป็นหลักรอคอยจังหวะสวนกลับและใช้โอกาสตรงนั้นให้เป็นประโยชน์สูงสุดเช่นเดียวกับทีเด็ดจากลูกเซตพีซครับและในสิ่งอื่นใดครับก็คือเรื่องของความฟิต ทุกคนต้องวิ่งครับวิ่งไล่วิ่งหาบอลอย่าหยุดตรงนั้นเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกแผนงานที่รออยู่ครับการมีวิธีการที่ดีครับให้ความสำคัญกับจุดอ่อนที่นักเตะไทยมีมาโดยตลอดเพื่อจะพัฒนามันแล้วก็มีทีเด็ดในกลุ่มของนักเตะต่างชาติรวมถึงคนวางแผนคนวางหมากที่มีประสบการณ์ครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละครับมันคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้บุรีรัมย์นั้นเคยก้าวไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในศึก เอ ซี แอล และก็ยังเป็นผลงานที่ดีที่สุดของสโมสรจากไทยลีกของเราครับและอย่างที่บอกนะครับว่าแม้ปีนี้ครับบุรีรัมย์จะพ่ายต่อไดกู เอฟ ซี ครับจากเกาหลีใต้ในการดวลจุดโทษนะครับซึ่งน่าเสียดายมากๆครับโดนตีเสมอก่อนจบเกมเนี่ยไม่กี่วินาทีเท่านั้นแต่มันก็คือการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งครับว่าหลังจากนี้ครับพวกเขาจะเน้นไปที่การพัฒนาเด็กเยาวชนดาวรุ่งของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะผลักดันนักเตะไทยให้มากที่สุดครับโดยที่ไม่ต้องไป คาดหวังว่าเฮ้ยจะต้องเอานักเตะต่างชาติมาเป็นเดอะแบกของทีมซึ่งมันเป็นนโยบาย ตรงมาจากคุณเนวินชิดชอบเลยครับคุณเนวินบอกว่าเอาเข้าจริงๆนะฮะเราอยากจะใช้ผู้เล่นไทยให้มากที่สุดครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูครับว่ากลุ่มเด็กๆที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะจะเติบโตขึ้นไปได้ไกลขนาดไหนเราต้องปรับระบบให้เด็กเหล่านี้ได้มีเวทีลงเล่นให้มากขึ้นครับนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เรานั้นเลือกโค้ชที่เหมาะกับแนวทางที่เราวางแผนเอาไว้ใช่ครับนั่นคือมาซาทาดะอิชิอินี่แหละครับคุณเนวินบอกว่าตอบโจทย์มากครับเพราะอิชิอิเนี่ยเป็นโค้ชที่มีความเชื่อมั่นในการเล่นเป็นระบบครับชอบสร้างเยาวชนไม่ชอบความสำเร็จแบบฉาบฉวยที่ใช้เงินซื้อนักเตะนู่นนี่นั่นต่างๆมันมีเคมีตรงกันครับคุณเนวินถึงขั้นย้ำเลยครับว่านี่คือสาเหตุทั้งหมดครับที่ทำให้เราเลือกอิชิอิแม้ว่าช่วงเลกแรกนะครับอเล็กซานเดร์กามาจะทำทีมอยู่ในบนหัวตารางก็ตามมันเป็นการกล้าเปลี่ยนแปลงครับเพื่อตามหาสิ่งที่มันเหมาะสมแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกที่คุณเนวินเข้ามานะครับสิบสามปีที่แล้วจากคำพูดที่บอกว่าจะพาบุรีรัมย์เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก้าวถึงแล้วครับ หรือจะเป็นทีมที่อยู่ในระดับท็อปสิบของทวีปเอเชีย พวกเขาก็เคยไปถึงรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วเป็นผลงานที่จับต้องได้เลยครับซึ่งหลังจากนี้มันจะต่อยอดไปอีกครับ นั่นคือการสร้างนักเตะไทยเนี่ยนะฮะ ด้วยเด็กดาวรุ่งด้วยเด็กปั้นเยาวชนของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นแกนหลักให้มากที่สุด แม้ว่าพวกเขาจะอายุยังน้อยก็ตาม ปี สองพันสิบแปด นะครับในเวที เอ ซี แอล เนี่ยบุรีรัมย์เป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยอายุน้อยที่สุดนะครับและปัจจุบันพวกเขากำลังเติบโตไปเรื่อยๆครับเดินหน้าต่อไปสุดท้ายเนี่ยคุณเนวินบอกว่าเด็กๆที่เราสร้างขึ้นมานะครับจำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องของโมเดิร์นฟุตบอลนั่นคือสิ่งที่ปลูกฝังพวกเขามา ตั้งแต่สมัยเด็กเยาวชนเราอยากจะเป็นต้นแบบในเรื่องนี้ครับความอยากจะเอาชนะเนี่ยเรามีความอยากที่จะต้องการเป็นแชมป์เป็นเบอร์หนึ่งเรามีครับแต่เราจะไม่ใช้เพียงแค่เงินเพียงอย่างเดียวครับจะต้อง รักษาแนวทางตรงนี้เอาไว้ให้มันยั่งยืนที่สุดครับด้วยระบบด้วยวิธีคิดในการทำทีม ในการต่อยอดเติมเต็มเด็กๆขึ้นมาเพราะสุดท้ายแล้วมันคือการพัฒนาที่ยั่งยืนครับถ้าเรามองบุรีรัมย์ในชุดนี้นะครับโอ้โห เด็กๆน่าสนใจเยอะแยะมากมายครับสุภชัยใจเด็ดกำลังมีปีที่ดีมากครับสองพี่น้องสุภโชคสารชาติสุมนัทเหมือนตา แดนกลางรัตนากรไหมคามิ สัสลักษณ์ไหประโคนและยังมีอีกหลายต่อหลายคนครับ ที่กำลังเติบโตขึ้นมา แม้ว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้นะครับว่าในอนาคตเนี่ยบรรดาเด็กๆเหล่านี้จะพาทัพปราสาทสายฟ้าเนี่ยไปไกลได้แค่ไหนบนเวที เอ ซี แอล แต่เชื่อว่าแนวทางที่เดินมาเนี่ยนะฮะมันถูกต้องแล้วครับเหลือเพียงแค่การประมวลผลที่มันต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความมุ่งมั่นต้องใช้การทฤษฎีแบบทำซ้ำไปเรื่อยๆครับ เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นดีขึ้นซึ่งหวังว่าจะเป็นไปอย่างที่พวกเขา ตั้งเป้าหมายเอาไว้ครับ เห็นการเติบโตนะครับเห็นการพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆช่วงแรกอาจจะใช้เงินมากครับในการสร้างทีมในการซื้อตัวนักเตะต่างชาติแต่ปัจจุบันรากฐานสำคัญมากครับโครงสร้างสำคัญมากเพราะมันเป็นระบบการพัฒนาที่ยั่งยืนที่สุดนั่นคือการสร้างการปั้นเด็กของตัวเองนี่แหละครับคิดยังไงบ้างนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ